มันในแดนนี้เราต้องมีอะไรนะ
มันเงียบเหงาไปนะอะไรนะ
อ่าเพราะแต่ละคนมาจากลาดยาวก็รู้อยู่
ถามว่าสบายไหมก็สบายอยู่แล้วแต่อยากอยากมีอะไรที่มันแบบว่าที่ดีกว่านี้
อืมทำไงบางจ๋าทำไง
ก็ปรึกษาเพื่อนผม อนุสรณ์อยากได้อะไรลองบอกมาจัดให้
เขาบอกว่า โชคดีด้วยตอนสมัยนั้นผมมีเรือสำเภา
ใช่งานแรกติดเต้นมากงานแรก
งานแรกยังไงจำได้ว่างานแรกเป็นไง
จำได้
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจจะมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำนะคะ
ฝากติดตามช่องกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่กันด้วยนะครับเพื่อมุ่งหน้าสู่ สองล้าน subscribe และอีกหนึ่งช่องทางที่อยากให้ติดตามนั่นก็คือเพจกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่เพื่อที่จะไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆทางช่องเรากดลิงก์ไปใต้คลิปนี้เลยครับขอบคุณครับ
ฉันก็เป็นแค่คนเล่าเรื่องราวเรื่องของคนที่เคยอยู่ข้างใน ประสบการณ์ชีวิตที่เคยผิดพลั้งพลาดไปในวันก่อน ไม่เคยคิดให้ใครลองทำตามแค่อยากให้มันเป็นอุทาหรณ์
ไม่โดนไม่โดนตี
ไม่โดนทำโทษไม่โดนค่าน้ำค่าไฟ
ขอสอบถามสอบถามก่อนว่าเรื่องอะไรผมบอกว่าทะเลาะวิวาทกันมา
ครับ
เขาก็เขาก็ไม่ตี
อืม
ก็ขึ้นขังซอยก็ใช้ชีวิตบนซอยก็เหมือนเดิมสมใจเราอะ
ก็คือเท็กซัสเหมือนเดิมอ่ะ
ใช้สร้างเหมือนเดิมลงมาก็เริ่มหาเงินเปิดโต๊ะบอลบ้าง
อ่าเปิดโต๊ะบอลเลยเรามีทุนเหรอเราเพิ่งมา
เปิดโต๊ะบอล ก็เพื่อนอยู่
อืม
เพื่อนเป็นนายทุนให้แล้วก็สนามเปตองเพื่อนก็เก็บสนามเปตอง
ครับ
เราก็ไปเอี่ยวด้วยเพื่อนก็ให้ตอนนั้นอยากทำอะไรก็ทำอะไรที่มีเอี่ยวก็เอี่ยวด้วย
อ่า
ก็เริ่มเก็บเงินส่งไปให้น้องบ้างก็เริ่มมีเงินเริ่มมีอะไรเราก็ใช้ด้วย
ใช้ด้วยขายด้วย
ใช้ด้วยขายด้วย
บันเทิงอ่ะทีนี้อืม
บันเทิงกับเพื่อนอยู่ไปก็สักพักนึงก็มีชื่อ
มีชื่อ
ย้ายเรือนจำย้ายระบาย
อ๋อซึ่งตอนนั้นก็เรือนจำคลองเปรมก็จะมีการระบาย
ระบายแล้ว
ย้ายระบายแล้วเอาจำพวกกับพวกอะไรฮะ
ใช่ โทษโทษน้อย
พวกโทษน้อย
ผมโทษหกปีเอง
อ๋อซึ่งในขณะเดียวกันก็ตัดสินแล้ว
ตัดสินแล้ว
ตัดสินมาหกปี
สู้สู้แพ้หกปี
อ๋อตอนนั้นสู้ด้วยใช่ไหมฮะ
สู้ครับ
อืม
แพ้ลูกประวัติ
นี่แหละนะครับแพ้ลูกประวัติรอบที่แล้วเราก็จำหน่ายอยู่แล้ว
จำได้อยู่แล้ว
ศาลก็เลยไม่เชื่อหรอกว่าคุณจะไม่จำหน่ายก็เลยแพ้
ไม่เชื่อ แพ้
ตัดสินมาหกปี
หกปี
แต่ถือว่าก็ยังน้อยนะได้แค่หกปี
ตอนนั้นตอนนั้นยกไปยกสี่เหลือสอง
อืม
บวกใบแดงหนึ่ง
อืม
สามปี
อืม
ก็เป็นหก
สู้แพ้นะ
สู้แพ้
ต้องย้ายไปที่เรือนจำ
วัยหนุ่ม
เรือนจำกลางวัยหนุ่มปทุมอีกรอบหนึ่งแต่คือรอบนี้รอบรอบที่สอง
รอบสอง ใช่
ปีอะไรฮะ
ปีห้าหนึ่ง
เอาละครับเข้าไปอีกแล้วรอบนี้ใช่ไหมที่เราเจอกัน
ใช่รอบนี้เลย
อือหือนะอ่ะทีนี้เข้าไปแดนแรกที่เราได้เข้าไปในรอบนี้คือแดน
แดนหนึ่ง
แดนหนึ่งและย้ายไปทั้งหมดกี่คนนะชุดลาดยาว
สี่สิบกว่าคนกระจายตามแดน
ครับอ่ะเข้าไปแดนหนึ่งอยู่กับใครฮะใครมารับ
แดนหนึ่งก็ตอนนั้นอยู่บ้าน ลาดยาว
บ้านลาดยาว
รวมกัน
ครับ
ตอนนั้นยังไม่ได้อยู่บ้านนนท์
อ๋อแสดงว่าก่อนหน้านี้ก็คือมีชุดลาดยาวย้ายมาก่อนเราแล้ว
ใช่มี
ก็เพื่อนๆกันนี่แหละ
ก็เพื่อนกันทั้งนั้น
ครับ
อยู่ได้แบบว่าไม่อยากอยู่ก็ต้องอยู่
เพราะอะไร
ในบ้านมันโดนบีบอ่ะ
เพราะอะไรฮะ
ก็ตัวหลักๆไม่ค่อยอยู่แล้ว
อืม
ย้ายแดนบ้างย้ายเรือนจำบ้างตัวหลักๆใช่ก่อนหน้านี้
ซึ่งก่อนหน้านี้เขามีเรื่องมีปัญหากันหรือเปล่าก่อนที่เราย้ายมา
ใช่ก่อนหน้านี้เขามีปัญหากันก่อนแล้วอะไร
ใช่ไหมฮะอืม
แล้วเราย้ายมาทีหลังเราไม่รู้เรื่องอะไร
ที่มีปัญหาคือใช่ใช่ชุดลาดยาวก่อนหน้าจ๋าใช่ไหมนั่นก็คือชุดพวกเอ่อบื้อ
ใช่ บื้อ บื้อรมน
บอลวนอแล้วก็ที่มีเรื่องกับบ้าน
บ้านเขตเจ็ด
เขตเจ็ดเหตุการณ์นี้ใช่ไหมมันทำให้สถานการณ์มาบีบบ้านลาดยาวที่ที่เข้ามาใหม่
ใช่
ถูกไหมครับแต่พวกที่มีเรื่องอ่ะก่อนหน้านี้ชุดนี้ออกไปแล้วกระจายตามแดนไปแล้ว
ใช่ ออกมาแล้วกระจายตามแดนแล้ว
อ๋ออานิสงส์นี้ก็เลยมาอยู่ที่เรา
ตกอยู่กับตกอยู่กับบ้านลาดยาวรุ่นหลัง
อืมอ่าทีนี้เราก็ไม่อยากอยู่แล้วอยู่แบบโดนบีบถูกไหมฮะ
ไม่อยากอยู่ แต่จะทิ้งเด็กก็ไม่ได้มันมีแต่เด็กอ่ะมีแต่น้องๆอ่ะตอนนั้นบ้านผมมีแต่พวกหน้าอ่อนอ่ะ
อืม เขาเรียกว่าดอกไม้
ดอกไม้มีแต่คนมาจีบมาอะไรเงี้ย
อืม อืม
บางคนก็มาปรึกษาทำไงดีอะไรเงี้ยผมไม่ผมไม่อยากให้มันมองผมแบบนี้อะไรเงี้ย
อืมอืม
มีอยู่คนหนึ่งผมแนะนำให้ผมก็ทนไม่ไหวแล้วเพราะตอนเย็นเนี่ยเขาจะชอบเอานมมาให้นมกับขนมมาให้เองเองรับของเขาอ่ะเองรับมาตั้งแต่แรกแล้วใช่แล้วเองมาบอกบางเงี้ย แล้วเองจะกล้าทำอย่างที่บางบอกไหมผมผมผมกล้า บอกในดีเย็นนี้มันมามึงเอานมเพี้ยงมันเลย
เอานมเฟี้ยงใส่แม่งเลย
เพี้ยงนมเพี้ยงใส่แม่งเลย
เออ
เด็กมันก็ทำ
อืม
เด็กมันก็พอจกเย็นมานั่นเดินเอานม
ครับ
มาเอานมเฟี้ยงเลย
อืม
ไอ้นั่นก็ตกใจผมก็เดินผมก็ลุกขึ้นพอไอ้เด็กแล้วมันถามผมว่าจะซื้อเรื่องอะไรเงี้ยผมบอกว่าซื้อเรื่องอะไรมึงมาหาเรื่องเด็กในบ้านกูเนี่ยมันก็ทีนี้มันก็มาจากไหนก็ไม่รู้ก็มาออมา
อ๋อ
เอาแล้วผมว่าวันนั้นเอาแล้วงานใหญ่แล้วจ๋าแต่ก็ไม่มีอะไรมันก็ออเฉยตึงเฉย
อ่า อืม ครับ
มันผิดอ่ะ
อืม
มันมามองบ้านเราหน้าอ่อนอะไรเงี้ย
ครับ
ไอเด็กคนนั้นก็ก็ขอบคุณผมอะไอ้นั่นก็ไม่มายุ่งแล้ว
แล้วก็ไม่มายุ่งเลยอืม
ไม่มายุ่งเลยคือเด็กมันไม่ยอมแล้วอะเด็กมันไม่ยอมตั้งแต่แรกแล้วอะแต่ทีนี้ว่ามันเกรงใจไงเห็นไอ้นั่นเป็นผู้ใหญ่ด้วยอะไรเงี้ย
ครับ อืม คลิปนี้สำหรับผู้ผลิตสินค้าหรือธุรกิจบริการหากอยากให้ช่องกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่ไปโปรโมทสินค้าของคุณหรือธุรกิจบริการของคุณทักแชทมาได้ที่ ไลน์ แอด โค้กซีโร่สตอรี่หรือใครอยากจะเป็นตัวแทนสบู่สครับซีโร่ทักแชทไปได้ที่เพจซีโร่ช็อปได้เลยนะครับขอบคุณครับ
วันนี้ผมก็เริ่มคุยกับบ้านของทนบ้างบ้านซีซีบ้างอะไรเงี้ยผมว่าลองรวมกันนะอะไรเงี้ยมีอะไรช่วยเหลือกันอะไรเงี้ย
อ่าเริ่มปรับจูนแล้วเริ่มเริ่มเริ่มจูนเริ่มเพื่อนบ้าน
เริ่มปรับจูนแล้ว เราอยู่อย่างนี้ไม่ได้แล้ว
เริ่มเชื่อมเพื่อนบ้านแล้ว
เริ่มเชื่อมบ้านแต่มันเป็นบ้านเล็กๆอ่ะ
อืม
มันไม่เหมือนเขา
บ้านที่สถานการณ์เหมือนเราเนี่ยก็เหมือนแบบว่าโดนบีบเหมือนกันอืม
แย่ ใช่แย่ทีนี้มีเพื่อนผมคนหนึ่งย้ายมาจากเดือนห้าเข้ามาก็รับไว้ผมก็ไม่รู้หรอกว่าเขามีแผลอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่เพื่อนผมมันเป็นคนโผงผางคิดอะไรมันก็พูดออกมาเลย
ครับ
เข้ามาก็ปรึกษาผมว่าเอาไงผมก็ไม่รู้ว่าจะเอาไง
อืม
โอ้บ้านเนี่ยใช้ในบ้านเนี่ย
ครับ
ก็ใช้อย่างคนอื่นก็มองอะไร ไม่ให้ใครเลยนะ
ก็ใช้กันข้างล่างเลยนะ
ชั้นล่างเลย
อืม
คือตอนนั้นผมก็ไม่อยากอยู่ในนั้นแล้ว
อ่าฮะ
คืออะไรจะเกิดขึ้นก็
อะไรจะเกิดก็เกิดจะเกมก็เกมพร้อมย้าย
เกิด เกมก็เกมพร้อมย้ายแต่ก็ไม่เกม
อืม
มันไปรับเด็กบ้านเขาเนี่ยมาอยู่กับเราคนหนึ่งแต่ทีนี้วันหนึ่งไอ้เด็กคนนี้มันไม่ถูกอะเพื่อนผมแล้ว
ครับ
มันเอาไปอยู่กับเขาแล้วมันก็เอาเรื่องในบ้านเนี่ยไปพูดหมดเลย
โอ้โห
ไปพูดทุกอย่าง
จะจะเกิดความชิบหายแล้วอันนี้
แต่เกิดแล้วเพื่อนผมรู้ก็เลยเรียกไอ้เด็กคนนั้นมาแล้วก็กระทืบ
กระทืบเลย
ไอ้บ้านที่เขาไปอยู่ด้วยเนี่ยเขามาตามเรื่องมาคุย ว่าทำไมไปทำเด็กมันอะไรบอกเพื่อนผมก็อธิบายไปเนี่ยผมให้ทุกอย่างจะกินอะไรจะใช้อะไร ที่บ้านเป็นยังไงอะไรเงี้ยให้ทุกอย่างแต่มันเอาเรื่องผมไปพูดเนี่ยมันในทางไม่ดีอะไรเงี้ยผมก็แค่สั่งสอนมันอะไรเงี้ยแต่ทางนั้นก็เหมือนจบอะเหมือนไม่มีอะไรอะก็แยกย้าย
อืม ครับ อืม
เช้าอีกวันหนึ่งก็ประมาณบ่ายๆผมเรียกในบ้านผมไปเตะบอลแต่ผมไม่เลี้ยงประกาศเลี้ยงประกาศอยู่ ชั้นลอย
ครับ
กับเพื่อนแต่ผมบอกเพื่อนผมแล้ว ตอนเช้าเช็คยอดเสร็จก็ให้มานั่งตรงนี้นะผมก็ไม่ตายใจอ่ะแต่เพื่อนผมมันตายใจไงมันก็แยกจากผมไปนั่งอีกที่หนึ่งผมก็เลี้ยง
ก็คิดว่าไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรผมก็เลี้ยงประกาศในบ้านผมก็ไปลงไปเตะบอลสนามหมดเลยนั่งได้สักพักหนึ่งอ่ะ เช็คยอดขึ้นมาใช่ไหม ผมได้ยินเสียงโป๊กโป๊กโป๊กสามโป๊ก
อืม สามโป๊กนะอืม
สามโป๊ก ผมหันเลยโอ้โหเลือดพุ่งเลือดเพื่อนผมว่า
อ่าฮะ
พุ่งปี๊ดปี๊ดปี๊ด
โอ้โหคาตาเลย
ไอ้นั่นก็ยังถือโต๊ะอยู่นะใช้เก้าอี้อ่ะเก้าอี้แล้วมันมีไม้หน้าสามตรงเนี้ยที่ว่าเป็นขา
เออ ครับ ครับ
ตีอ่ะ
อืม
ยังตีอยู่งั้นอ่ะ
ก็ยังตีอยู่งั้นอ่ะอืม
ตีอยู่งั้นอ่ะเพื่อนผมเอ๋อแล้ว
อืม
ช็อตแล้ว
ครับ
ผมวิ่งเข้าไปเฮ้ยมึงทำอะไร มันก็วิ่งหนีผมแต่ช่วงที่ผมวิ่งเข้าไปเนี่ยผมไม่รู้หรอกว่าสองข้างทางเนี่ยของเขาหมดแล้ว
อืม อืมฮึ
แต่เขาไม่ได้ตั้งใจมาปิดผมหรือว่ามาปิดในบ้านผม
ครับ
เขาตั้งใจมาปิดเพื่อนผมคนเดียว
อืม
แต่จังหวะผมเห็นพอดีผมก็วิ่งเข้าไป
อืม พอวิ่งเข้าไปปุ๊บ
ไอ้นั่นก็วิ่งหนี
อืม
ผมก็จับกระดานหมากรุกได้ผมก็เฟี้ยงโดนหัวมัน
โอ้โหแม่นแล้วด้วย
แม่ง โดนหัวไปทีหนึ่งแล้วนั่นก็วิ่งไป
<laughs> เออ ครับ
ผมก็มาดูเพื่อนผมผอชลออะไรก็มาจ๋ามีอะไรอะไรบอกผมไม่ได้มีอะไรเพื่อนผมโดนตี
อืม
ก็เจ้าที่เขาก็ขึ้นมาทีนี้เขาก็เรียกลงไปคุยหน้าหมวดว่าเอาไงผมก็ว่าอยู่ไม่ได้แล้วเอาไงวะแก้เลยดีกว่าไม่ทันแก้
ยังไงฮะ
จับย้ายแดนจับขึ้นซอยก่อนผมแล้วก็เพื่อนผม
โอ้ อืม
ขึ้นซอย
ขึ้นขังบนซอย
ขึ้นซอย
ที่แดนหนึ่ง
แดนหนึ่งขึ้นซอย
ทีนี้คิดความคิดที่จะแก้นี่ก็ต้องต้อง
ต้องหยุด
ต้องนิ่งไว้แค่นั้นต้องหยุดไว้แค่นั้นเราต้องขึ้นซอยแล้ว
ต้องขึ้นซอยก็เลยให้คนลงมาบอกติ่งกอวอเพื่อนผมอะอยู่
อาจารย์ติ่งเหรอ
อาจารย์ติ่ง
ครับ
แกอยู่ไม่ได้แล้วนะมาถึงขนาดนี้แล้ว
อืม
แกไปผมเปล่าติ่งก็บอกว่าต้องดูในบ้านอะไรเงี้ยผมบอกโอเคผมย้ายแน่นอนผมก็บอกอย่างเงี้ย
ครับ
ก็ย้ายจริงๆย้ายแดน
ย้ายแดนไปตกแดนไหนต่อครับ
แดนสองก่อนเข้าแดนสอง
แดนสอง
เข้าไม่ได้
ไปถึงหน้าประตูปุ๊บ
ไม่ได้
ยังไม่ทันเข้าแดนเลย
ใช่
ไม่รับเพราะอะไรฮะ
เขากลัวมีปัญหาเลย
เพราะว่าแดนหนึ่ง
เพราะว่า
กับแดนสอง
เขาผูกกันอยู่
ผูกกันอยู่
ใช่
บ้านเขาบ้านใหญ่อยู่อยู่แดนนี้ทั้งคู่
บ้านใหญ่ ทั้งคู่เลย
บ้านที่เรามีเรื่องกันมาถูกไหมแล้วเขาสามารถตีโบกตีธงได้
ใช่ ใช่เห็นกันอะ
เจ้าหน้าที่มองว่าไม่ได้อันตราย
ไม่ได้ อันตราย
อยู่นี่เดี๋ยวเป็นเรื่องแน่
แต่เพื่อนผมได้เข้าสอง
คนที่โดนตีนะ
คนที่โดนตีผมก็มาห้ามาห้าทีนี้เปิดประตูไปเต็มหน้าประตูเลยใครต่อใครก็ไม่รู้เต็ม
เพื่อนแถวบ้าน
ไม่ใช่เพื่อนผมมามารอผมอะ
โอ้โห
มารอจะเล่นผมอะ
ข่าวมันไวขนาดนั้นเลยเหรอ
ข่าวไวขนาดนั้นอะ มารอจะเล่นผมอะ
คือเข้าไปนี่โดนแน่ๆ
ก็มันบอกบอกว่าไอ้จ๋ามึงแน่จริงเข้ามาเลย
ใครพูด
ที่ตู่
แน่จริงเข้ามาเลย
แน่จริงเข้ามาเลย
อ่าฮะ
แต่มันใครจะไปเข้าอะผมตอนนั้นเต็มไปหมด
อืม คือมองไปในสายตาเรานี่กี่คน
โอ้โหมันเยอะอะแน่นเลยอะ
เป็นร้อยไหม
เกือบได้
อ่าก็คือเกือบทั้งแดนอะที่มารอเราอยู่เนี่ยนะโอ้โห
อ่า อ่า ไม่รู้ว่ามันรู้ได้ไงแล้วเราไปทำอะไรเราก็ไม่รู้เรื่อง
อืม ครับ
เลยไม่ทำอะไรเลยบ้านเราโดนเปิดนะนะ
อ่า
ก็ถ้าทีนี้ผู้แดนเขาเห็นเนี่ยเพราะเขาบอกโอ้โห
ครับ
เอฟ ซี มารอรับเต็มเลยนะ
แล้วพูดแดนว่าไงฮะ
โอ้พ่อพ่อดูแล้วกันว่าผมจะเข้าได้ไหม
อืม
เขาบอกอย่างนี้เดี๋ยวโทรศัพท์ให้เดี๋ยวโทรให้เขาโทรไปแดนหก แดนหกไม่รับอีกโจทย์อยู่ก็เหลือแดนเดียวที่จะเข้าได้คือแดนเจ็ด
ก็คือแดนเจ็ด
ใช่
เอาล่ะ
เขาก็แต่ถ้าเข้าไม่ได้เนี่ยคือผมต้องเข้าแดนห้า
อืม
ยังไงผมต้องเข้าเขาบอกไว้แล้ว
เขาบอกไว้แล้ว คือแดนเจ็ดเนี่ยแดนสุดท้าย
แดนสุดท้ายแล้ว
ถ้าแดนนั้นเขาไม่เอามึงอีกก็ต้องเข้าแดนห้า
เข้าแดนห้า
ซึ่งเรารู้ชะตากรรมเลยแดนห้าคือ
โดนแน่นอนเข้าไปโดนแน่นอน
ถูกไหม อืม
ตรงไหนเท่านั้นจะหลับตรงไหนเท่านั้น
เอาละทีนี้ก็ได้แต่ภาวนาแดนเจ็ด
ได้ภาวนาแล้ว
อ่าทีนี้ก็เดินกลับ
พอโทรให้ เจ็ดแดนเจ็ดรับตัวผมก็โล่งใจ
อืม
ผมก็หันไปหาไอ้คนที่บอกผมอะ
ครับ
ผมก็ไปมองมองหน้ามันเฉยมองหน้ามันไว้จำหน้ามันไว้ไอ้คนที่ตู่อะแล้วผมก็ไปแดนเจ็ดพอเข้าแดนเจ็ดปุ๊บเจอพ่อประสาน
อ่า เจอเจ้าหน้าที่นั่นก็คือตอนนั้นคือพ่อไพศาล
เจ้าที่ พ่อประสานเฮ้ยมันมีลงมีเรื่องเขามาเหรอเพื่อนรักผมมาปั่นจักรยานมาเลย
เพื่อนรักปั่นจักรยานมาเลย
โค้กซีโร่ ปั่นจักรยานเข้ามามาจากในแดน
เออ ครับ
เข้ามามาได้แดนพ่อสั่งก็ถามผมว่าลงได้ไหมเป็นโจกไอ้นี่ไหมผมไม่ใช่ครับเพื่อนกันครับ ลงได้ครับลงได้ไม่มีปัญหานะก็ได้เข้าแดนเจ็ด
แล้วผมก็พาเดินเข้าไป
เข้าไป
ใช่ไหมคือจ๋ากับเราเนี่ยคือเจอตั้งแต่แดนหนึ่งแล้วแต่ตอนนั้นเหมือนเราไม่ได้
แดนหนึ่ง ยังไม่ได้
ได้คุกคีกันนะเพราะว่าจ๋าอยู่บ้านลาดยาวแต่ผมก็ไปแป๊บเดียวเหมือนกันในช่วงนั้นนะ
อ่า ใช่ ใช่มันไม่กี่วัน
ช่วงนั้นก็คือมันมันมีการต่อรองเกิดขึ้นอยู่ระหว่างบ้านมันเป็นแผลของผมเออแต่ตอนนั้นสุดท้ายแล้วไปอยู่ได้ไม่ถึงเดือนมั้งหรือว่าไงก็เกิดการจำแนกใหม่เกิดขึ้น
อ่า ไม่ จำแนกใหม่
นะผมก็เลยไปแดนเจ็ดนั่นแหละนั่นแหละผมก็ออกจากหนึ่งไปเจ็ด
อ๋อ
แล้วก็ไปเจอจ๋า
ใช่
นะก็ไปตอนนั้นก็มีบ้านนนท์อยู่ในแดนเจ็ดซึ่งเราผูกกันอยู่บ้านนนท์
ใช่ มี แต่ผมก็อยู่กับโค้ก
อ่าจ๋าเลือกที่อยู่กับกับเรา
ใช่
นะก็อยู่ก็มาตีคู่กันเลยก็ไม่ได้ขึ้นซอยไม่ได้เลยนะ
ใช่ ไม่ได้ขึ้นซอยครับลงเลย
ครับ ตอนนั้นก็มีบ้านนนท์อยู่ทำไมบางบางเลือกอยู่กับผมอะ
อยากอยู่กับโค้ก
เพราะว่าผมเดินไปรับด้วยใช่ไหม
ใช่โค้กเดินมารับผม
อืม
ไม่มีใครมารับ
แล้วพวกบ้านนนท์มาถามไหมว่าเฮ้ยทำไมไม่อยู่กับผมอะ
ก็ไม่ถามนะเขาเข้าใจแต่ก็ดูแลทั่วถึงอะ
ไม่นะ ครับบางจ๋าก็ไม่ไม่ต้องทำอะไร
ไม่ต้องทำอะไรสบาย
นั่นแหละพอหลังจากบางจ๋ามาปุ๊บทีนี้มาเลยทยอยมาเลย
ทยอยตามกันมา
ใช่ไหม
เบนโอรส
เบนโอรส
บือราบุรณะ
บื้อราชบูรณะ
ใช่
อืมเนี่ยแหละแต่ละคนมาเลย
ตามกันมา แต่ละ มารวมอยู่แดนเจ็ดหมด
<laughs> ก็มาอยู่ด้วยกัน
ใช่
จนแบบว่าเนี่ยแหละพอพวกเพื่อนๆเข้ามาเยอะก็เริ่มแล้วเริ่มแบบว่าเอ้ยมันในแดนนี้เราต้องมีอะไรแล้วนะ
มันเงียบเหงาไปนะอะไรนะ
อ่าเพราะแต่ละคนมาจากลาดยาวก็รู้อยู่
ถามว่าสบายไหมก็สบายอยู่แล้วแต่อยากอยากมีอะไรที่มันแบบว่าที่ดีกว่านี้
อืมทำไงบางจ๋าทำไง
ก็ปรึกษาเพื่อนผม อนุสรณ์อยากได้อะไรลองบอกมา
ก็บอกว่า
จัดให้
โชคดีด้วยตอนสมัยนั้นผมมีเรือสำเภา
ใช่งานแรกตื่นเต้นมากงานแรก
งานแรกยังไงจำได้ว่างานแรกเป็นไง
เราได้ใส่ครีมมาเขาบอกทำไมมันหนักจังวะ
โอ้เขาถามนะครีมข้างในไม่มีเบิกเหรอวะทำไมมึงต้องใช้อ๋อมึงต้องใช้นีเวียข้างในมีซิต้า
ใช่
ต้องใช้นีเวียไม่ได้ป๋าผมผิวเสียเออผมแพ้ซิต้าทาไม่ได้เออมันหนักหนักมันหนักนะเนี่ยเอาไปเอาไปโอ้ยตื่นเต้นมากงานนั้น
ตื่นเต้นมากงานแรกเปิดมาโอ้โห ประทับใจมาก
เปิดมาปุ๊บเหมือนข้างนอกเลยขี้แตกก่อนเลยอ่ะ
เออ โอ้โหเห็นไม่ได้เลยเห็นปุ๊บนี่เอาแล้วปวดท้องแล้ว
ใช่ จุดเริ่มต้นแล้วก็
จุดเริ่มต้นเลย
ตั้งแต่นั้นมาก็เริ่มโอ้โหนี้แดนเจ็ดมีแต่คอยคนอยากมา
มีแต่คนอยากจะเข้ามาอยู่แดนเจ็ดร้องขอกันมา หลายแดนเหมือนกัน
แล้วอยู่ไปอยู่มาไม่มีปัญหาอะไรจนสุดท้ายมีปัญหานี่แหละเรื่องมาจากบางจ๋าเลยแหละ
ไม่มีเลย ก็มีเหตุการณ์ก็คือเสาร์อาทิตย์เตะบอลกัน
ซึ่งเสาร์อาทิตย์เนี่ยจะเป็นเวรของเจ้าหน้าที่จากข้างนอก
ของเจ้าที่ แต่ทีนี้เขาเป็นเวรผู้ใหญ่เขาเข้ามาเข้าเวร
เออ วันนั้นจำได้ว่ามีลูกพี่เราเข้าด้วย
ใช่พี่
พี่มอสปฏิภาณเข้าอยู่แล้วก็มีพัสดีเวรเป็นนายนอกแดน
ปฏิภาณ ใช่
ซึ่งคนนี้เราก็ไม่เคยเห็นหน้านะ
ไม่เคยเห็น
อืมเหมือนเขาก็เพิ่งมา
เตะบอลเสาร์อาทิตย์เสร็จปุ๊บก็มาล้างตัวกันที่บล็อกผมเบนโอรสบื้อราบุรณะ
อืม
แล้วก็พวกสันเด็กพวกอะไรเงี้ยก็มาล้างตัวกัน
ล้างตัวก็คือว่าเอาถังไปตักจากไอ้นี่
เอาถังตักตักในอ่าง
ไปตักในอ่างน้ำมา
อ่างน้ำแล้วออกมาตั้ง
อ่าเราก็ถือว่าเขาเกรงใจแล้วนะทุกทุกทีก็อาบในอ่างเลย
แล้วเกรงใจแล้ว อาบเลยอาบในอ่างเลย <laughs> ลาดตัวกันลาดสักพักหนึ่งเขาก็ยืนสั่งมีเจ้าหน้าที่คนนี้เขายืนสั่งงานอยู่ให้ดึงต้นไม้ออกจากข้างกำแพง
อ่าเขาสั่งพวกโยธาหรือสัตว์
สั่งพวกโยธา
อืม
พวกสันเด็กอ่ะ
เนี่ยพวกสันเด็กอ่ะ
ไอ้พวกนี้ก็มันก็ทำไม่ออกกทีดึงไม่ออกอ่ะเขาก็ยืนโวยวายอยู่นั่นแหละเราก็ได้ยินแล้วมันก็แบบว่าขัดหูแล้วอ่ะ
อืม
ก็เลยเดินเข้าไปเลยไหนพวกมึงทำไงดึงไม่ออกวะไหน ก็ลองดู
แล้วแล้วแล้วบางบางจ๋าเหมือนโวยวายเสียงดังใช่ไหม
ใช่
ไหนพวกมึงทำอะไรเหมือนดึงกันไม่ออก
อ่าใช่ผมโวยวายเลยผมโวยวายเสียงดังเลยด้วยความว่าน้องๆเราโดนด่าง่ายๆด้วยความหมั่นไส้เขาด้วยอ่ะ
เออ อืม อืม
เออก็เลยไปดึงไปช่วยกันดึงอ่ะแหละไม่ใช่ดึงคนเดียวนะดึงดึงกับพวกน้องๆอ่ะก็ทีนี้มันมันเสือกออก
อืม อืม
เขายืนสั่งตั้งนานแล้วมันไม่ออก
เออ
แล้วเราไปดึงแล้วมันเสือกออก
เออ
เขาหมั่นไส้เราด้วยแหละ
ก็แทนที่เขาจะดีใจนะ
แทนที่จะขอบคุณดีใจเราอะไรเงี้ยแต่กลับมีอารมณ์
เอออืม อืม
เฟี้ยงก้องที่ถือไว้อะไม้แล้วมันมีตุ้มๆอยู่อะ
อืมกอง
ก้องอะ
เขาถือมาด้วยใช่ไหม
ใช่ ก็เฟี้ยงลงมาเลยเกือบโดนผมอะ
เออเขาตั้งใจให้โดนบางจ๋า
ตั้งใจเลยแต่ที่มันไม่โดนก็คือทีนี้โค้กขึ้นไปก่อนอยู่แล้ว
จะผมอาบน้ำเสร็จก่อนแล้ว
เห็นเห็นเห็นเหตุการณ์อยู่แล้ว
ก็คือผมเห็นโวยวายอะไรกันผมก็เดินมาก็ตรงอยู่ข้างๆตรงมันจะเป็นราวเหล็กใช่ไหมแล้วบางจ๋าอยู่ข้างล่างกัน
ใช่ ใช่
นั่นแหละพอเห็นปลาไปปุ๊บผมก็กระโดดลงไปแล้วผมก็หยิบไม้ก้องอันนั้นแหละ
ใช่
ผมก็ปาสองมือปึ๊บแต่เขาไวกว่าเราเขาหลบ
ใช่ ถ้าไม่หลบก็เต็มเต็ม
เต็มเต็มเลยนะวันนั้นเต็มเต็มมาบัง
เต็มแน่นอน
อืม
ฟุดฟัดเลย
หลังจากนั้นเขาก็เดินไปทีนี้เราก็ไม่ไม่สนใจอ่ะเหมือนทำนองว่าเราตอนนั้นเรากินตัวพลังเยอะไปด้วยกินตัวพลังเยอะไปเราก็ไม่สนใจแล้วก็มานั่งดูมวยดูอะไรปุ๊บสักพักหนึ่งพี่ปฏิภาณอ่ะเขานั่งอยู่หน้าหน้าหน้าประตูแดน
อ่า พลังพลังเยอะ ใช่
แล้วเขาอ่ะพอเราพอเราหลังจากที่ปาไม้ไปใช่ไหมเขาก็เดินไปนั่งประตูแดงกันเขาก็ไปถามว่าไอ้เฮียนั่นเป็นใครวะเนี่ยเฮียปาไม้ใส่กูเนี่ย
เออ
ปุ๊บพี่พี่ปฏิภาณอ่ะเขาก็เขาก็ถามพวกเด็กหน้าประตูใครใครพี่โคกพี่โคกพี่ปฏิภาณก็ลูกพี่เราอยู่แล้วเขาเลยเขาก็นั่งฟังเฉยๆสักพักนึงพอเขารู้ข้อมูลแล้วเขาก็เดินมาหาเราเราก็แบบกำลังจะหาอะไรกินนะหิวนะปุ๊บเขาบอกไอ้โคกเดี๋ยวเนี่ยนะเดี๋ยวเขาจะมาเล่นมึงเนี่ยมึงไปทำอะไรกับไว้บอกอ้าวพี่เราก็เล่าให้ฟังบอกพี่จ๋ามันดึงต้นไม้ก็ดึงก็ถูกแล้วแทนที่จะเออชมมันหรือว่าไอ้นี่มันกลับกลายเอาก้องปลาใส่ใส่บางจ๋าใช่ป่ะผมก็เลยเอาก้องอันนั้นปลาใส่เขาบอกอ้าวไอ้เหี้ย
ใช่ ใช่
มึงทำงั้นได้ไงบอกไม่รู้บอกเอาอย่างงี้เดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวเขาจะรวมเช็คยอดเขาจะเล่นมึงตอนเที่ยงมึงไม่ต้องเข้าแถว เราเรียกเด็กในบ้านพวกในบ้านมาบอกเอ้ยมานี่เดี๋ยวมึงไปเอากระดาษแล้วก็ซองจดหมายมาชุดหนึ่งแล้วมึงก็เขียนเลยข้อความบอกว่าทำยังไงได้ญาติไอ้โค้กมันเสียแล้วเหมือนมีญาติเขียนจดหมายมาหาไอ้โค้กว่าญาติมันเสีย
ใช่
เราบอกแล้วไงต่อพี่แล้วเดี๋ยวมึงก็ไปอาบน้ำอีกรอบหนึ่งปะแป้งให้หน้าขาวเลยเหมือนคนแบบบ้าๆบอๆอ่ะ <laughs> ปุ๊บแล้วทำไงต่อ มึงกางกงกางเกงไม่ต้องนุ่งมึงนุ่งแบบคนอื่นที่เขาไม่นุ่งกันอ่ะเราว่าเฮียอะไรวะสโลงบังไง
สโล
เอาสมัยก่อนเราฮิตกันสโลงใช่ไหมบื้อผมบังเงี้ยก็สโลงใส่
สโลสโล ใช่
ผมก็ข้าวมากินข้าวต้มอ่ะ ข้าวต้มเที่ยงมากินเหมือนคนแบบมีทุกข์อ่ะเหมือนบ้าๆบอเออเออแต่ไม่ตรงปากอ่ะข้าวต้มไม่ตรงปากผมเห็นเขาเดินมาแล้วทีนี้ผมก็แกล้งให้เปิดเปิดปากเปิดหน้าเลยทีนี้ปุ๊บเขาก็ยืนดูพักนึงเราเห็นแล้วแต่คือเขาอยู่ข้างหลังเราอ่ะแต่หางตาเราเห็นแล้วว่าเขาเดินมาใช่ไหมเขาเห็นเราทำอยู่เงี้ยเออเออเออบอกเฮ้ย ครับนะญาติมึงเสียเหรอครับแล้วเราก็ไม่สนใจเราก็กินต่อเราก็แบบเราก็เก่งอะนะ หัวหน้าขอโทษด้วยนะเว้ย
ขอโทษเรา
หัวหน้าไม่รู้เออหัวหน้าไม่รู้โทษทีโทษทีสู้ๆนะ
<laughs>
เราว่าเฮ้ย รอดเฉย
ให้กำลังใจ
เออแต่ในขณะที่เขาคุยเราพี่ปฏิภาณคุมเชิงมาอยู่แล้วเราบอกหัวหน้าป้าป้าป้าเดี๋ยวเดี๋ยวมันใจนี่เดี๋ยวมันจะคุ้มข้างอีกอะไรอีกหัวหน้าเขาก็รีบเดินไปเลยแล้วก็ไปเช็คยอดกลางสนามสุดท้ายแล้วผมรอด
ใช่ รอด
เออ รอดเพราะความพี่ปฏิภาณต้องขอขอบคุณพี่ปฏิภาณด้วยเขาน่าจะดูอยู่เพราะว่าเขาเป็น เอฟ ซี เรา
ติดต่ออยู่เหรอ
ใช่ติดต่ออยู่ติดต่ออยู่แล้วหลังจากนั้นโอ้โหกลายเป็นเพลินเลยก็บางจ๋าไม่อยู่ไงตอนนั้นเพราะว่าเขาไปรวมกลางสนามแล้วคือเขาจ้องจะเล่นผมเลยวันนั้นอะ
ใช่
ชุดใหญ่แน่
เหตุการณ์ผมไม่อยู่แล้วตอนนั้น
ใช่ใครมองก็ชุดใหญ่แน่ถ้าเป็นที่ไหนนี่ยับแน่นอน
รวมกัน ก็รอลุ้นกันอยู่
ใช่ไหม รอลุ้นอยู่เหรอ
รอลุ้นอยู่
เออ ก็ไม่โดนอะไรวันนั้นอ่ะแล้วเรื่องอะไรต่อบางเล่าไป
ก็เหตุการณ์อีกเหตุการณ์นึงก็คือเกมโทรศัพท์กันเพราะตอนนั้นมีทุกอย่างแล้วก็ถึงวันที่แบบ มันดังแล้วอ่ะแต่ทีนี้ว่าโคกโดนอุ้ม
อ่าโดนอุ้ม
ไป แต่หนึ่ง
แดนหนึ่งแล้วผมมารู้ตอนหลังที่ผมโดนอุ้มเพราะอะไร
ใช่โคกโดนอุ้มก่อน
เพราะว่าเด็กในแดนเราอ่ะใช้เครื่องแล้วโทรไปหาแม่เขาแล้วแม่เขามาตีเยี่ยมเขาก็บอกในห้องเยี่ยมว่าเนี่ยลูกเขาโทรไป ให้มาเยี่ยม ประมาณนี้บอกลูกอยู่แดนไหนบอกอยู่แดนเจ็ด
เขาก็เลยรู้เลย
เขาก็ตีเด็กคนนี้ไปแล้วเด็กคนนี้ก็โดนสอบให้ข้อมูลมาเลยว่าเราเครื่องบ้านของพี่โค้อะไรเงี้ยแต่มันมันน่าจะพูดชื่อเรา
ของใคร ใช่
เราก็ไม่รู้แล้วเราก็ใช้ชีวิตปกติ พอตกเย็น
พวกผชรเข้ามาเจ้าหน้าที่เข้ามา
อืม
มาจะมาเอาตัวโค้ก
ใช่
ในบ้านก็งงแล้วเรื่องอะไรกันคือเขาจะเอาโค้กย้ายแดนกัน
อืม
ก็คือมาตรงโค้กกันก็คือจะไม่ให้ไป ไม่รู้ว่าเหตุการณ์มันเป็นไงตอนนั้น จน นาทีสุดท้ายโค้กก็ไม่อยากให้บ้านเดือดร้อนอ่ะโอเค ไปอะไรเงี้ยแต่มันยังไม่ได้รับนะว่าโทรศัพท์ใครอะไรยังไง
เพราะว่าตอนนั้นเราก็ไม่รู้ไงว่าเราเกมอะไรอยู่ดี
ไม่รู้ว่าเรื่องไม่รู้ว่าเรื่องอะไรตอนนั้น
จะมาอุ้มเลยไม่มีหลักฐานอืม
จะมาจะมาเอาโค้กออกไปเลยจนคุยเจรจาอยู่สักพักหนึ่งก็คือ นาทีสุดท้ายโค้กโอเค ยอมออกจากแดน
ที่ยอมบอกไอ้แดงเพราะว่าพี่นครเนี่ยเดินแหวกแหวกเข้ามาหาเราแล้วเราบอกว่ากระซิบกับผมบอกว่าไอ้โค้กถ้าไม่อยากให้
ใช่
คนพวกนี้ เจ็บตัว มึงก็ไปเหอะอย่าให้เป็น
เจ็บแน่ถ้าวันนั้นโค้กไม่ยอมออกก็คือ
อย่าให้เรื่องบานปลายเลย
เจ็บแน่นอน
เพราะว่าพอจะรอมาเยอะแยะแล้วเกือบเกือบยี่สิบคนแล้วอะตอนนั้นอะ
ใช่ ก็เอาโค้กออกจากแดน
ใช่ผมก็ออกไป
ไปแดนหนึ่ง
ออกไปแดนหนึ่งเขาบอกไปเจอพ่อพิทักษ์อีกรอบหนึ่ง พ่อพิทักษ์ก็สอบ
ก็
สอบผม ผมก็บอกว่าผมไม่รู้ ผมไม่รู้เรื่องผมเลยอืมบอกมาเหอะกูเขาบอกกันหมดแล้วลายแทงมามึงบอกบอกมาแล้วเครื่องสีนี้สีนั้นสีนั้นอะไรเงี้ยรู้
รู้ยันยี่ห้อ
รู้หมดเลยแล้วเขาก็เลยว่าถ้ามึงไม่บอกไม่เป็นไรมึงขึ้นซอยไปแล้วเดี๋ยวในบ้านมึงกูก็ระเบิดออกมาหมดเลยแต่ถ้ามึงบอกกูไม่เอาเรื่องอะไรเลยแค่มึงเอาเครื่องมา แล้วมึงต้องเขียนด้วยนะ มึงกูให้มึงเขียนจดหมายไป
ใช่
เออ
ผมได้รับจดหมาย
ใช่
โค้กเขียนมา
แล้วผมก็เขียนไปหาบางจ๋า
ใช่ ก็ได้รับจดหมายจากโค้กเจ้าหน้าที่เอามาให้อ่านแต่ไม่ได้
ผมเขียนไปว่าอะไรนะจำได้ไหม
ไม่ได้ให้อ่านหน้าแดนนะไม่ให้อ่านในแดนนะคือเรียกเรียกตัวผมออกมาที่หน้าแดนแล้วก็ให้นั่งโต๊ะ แอบอ่านอ่ะเขาเอาจดหมายให้เขียนมาประมาณว่า
อืม
ให้เอาโทรศัพท์เนี่ยให้เจ้าหน้าที่
อืม
ไม่อยากให้ใครเดือดร้อนอะไรเงี้ย
อืม
จนเราไม่เชื่อเราคิดว่าโค้กโดนตีหนักแน่เลยถึงเขียนมาอะไรเงี้ยขอเจอโค้กเพราะว่าผมไม่รู้ว่าโค้กเอาว่าว่าว่าอยู่ตรงไหน
อืม อืม
ถ้าเจอโค้กเนี่ยโค้กไว้ใจผมโค้กบอกผมแน่ ก็เลยเจ้าหน้าที่ก็เลยพาผมเนี่ย จากแดนเจ็ดเนี่ยออกมาแดนหนึ่งมาหาโค้ก
ใช่
ซึ่งโค้กขังอยู่
บนซอย
บนซอย
ใช่
ผมก็เดินรอหน้าประตูแดนทีนี้เขาเอาโค้กลงมา แล้วโค้กยักหน้าผมก็ยักหน้า แล้วก็เดินกลับแดนแต่ก่อนจะเดินกลับแดนพี่พ่อพิทักษ์ก็เอาไม้เขกหัวทีนึง
อืม
บอกแค่นี้ก็สิ้นเรื่องแล้วก็เลยเดินกลับมาแล้วก็บอกน้องให้เอาโทรศัพท์ให้เจ้าหน้าที่
นี่ต้องบอกว่าแผลนี้คือต้องบอกว่าสุดยอดนะต้องบอกว่าจ๋านี่คือลายมือเราอะลายมือเราบางจ๋ารู้อยู่แล้วลายมือผมลายเออเรียบร้อยโค้กซีโร่อะไรอย่างงี้เรียบร้อยแล้วแต่คือ
ลายเซ็นเรียบร้อย
ก็ต้องให้เจอตัวก่อนแล้วถามว่าถ้าเป็นคนอื่นน่ะเอาจริงเลยนะถ้ากลัวเดือดร้อนบอกว่า อย่างน้อยก็โดนเอี่ยวไปแล้วโทรศัพท์ตอนนั้นก็จะต่อดีนะต่อดีนะอืมแต่บางจ๋าก็คือไม่ไม่ได้กลัวเลย
โดนเหี่ยวแล้ว ต่อคดีต่อคดี ไม่กลัว
ไม่ได้กลัวเลยว่าจะต้องโดนด้วยหรืออะไรใช่ไหม
อยากเห็นด้วยว่าโค้กโดนตีไหมอะไรไหม
ก็คือ วันนั้นโชคดีไงก็ถึงบอกว่าเขาคือลูกพี่เก่าเราไงก็ที่จำไม่ได้อะที่เขาคือเราคุม
ใช่ ใช่
แดนให้เขาหมดอะไรหมดเขาก็เลยไม่ตีเราเขาบอกว่าแค่เอาเครื่องมาแค่นั้นเองมึงใช้ไม่ได้แล้วเครื่องเนี้ยเขารู้หมดแล้ว เออผมก็เลยบอกครับพ่อแล้วตอนแรกผมบอกว่างั้นพ่อให้ผมมากลับไปแดนได้ไหมเดี๋ยวผมไปเอาให้ไม่ต้องผมบอกมึงไม่ต้อง บอกว่ามึงเอากูเอามึงมาแดนนี้ได้กูก็ลำบากแล้ว
เออ
แล้ววันนั้นบางจ๋ากลับไปโดนอะไรปะ
ก็ไม่โดน
ก็เอาเครื่องให้เขา
ก็เอาเครื่องให้เขาก็ไหลอ่ะมันไม่ใช่เครื่องเดียวมันก็สี่เครื่องมีอีกไหมมีอีกไหมก็ถามมีอีกไหมมีไหมก็ไม่มีแล้วก็สี่เครื่องสุดท้าย
อืม อืม
ที่วัยหนุ่ม
อ่าหลังจากนั้นก็ผมว่าเราก็ไม่ได้เจอแล้ว
ไม่ได้เจอกันแล้วโค้กก็
จ๋าก็แค่ส่งเสบียงมาให้ผม
ใช่ คอยส่งเสบียงส่งอะไรที่โค้กทิ้งไว้
อืม ครับ
ก็ทีนี้ก็หลังจากโค้กออกจากแดนก็คือว่าผมก็ดูแลในบ้านต่อก็ช่วยๆกันดูทีนี้ก็ต่างคนต่างก็ใช้ชีวิตแล้วโค้กก็อยู่อีกแดนหนึ่งผมก็อยู่อีกแดนหนึ่งก็ ก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นก็คือน้ำท่วมปีห้าสี่
อ๋อปีห้าสี่เกิดเหตุที่แดนเจ็ดเหรอ
ห้าสี่ แดนเจ็ด
อ๋อผมอยู่ซอยแล้วนะผมไม่รู้เรื่องแล้วเกิดอะไรขึ้นนะ
น้ำท่วมแล้ว น้ำท่วมแต่ก่อนหน้านี้จะรู้แล้วว่าจะมี เรือนจำอยุธยา
อืม
ย้ายมา
ครับ
ก็รอกันรอรับเรือนจำ
เพราะว่าเรือนจำทางนู้นน่ะน้ำท่วมน้ำเข้าเรือนจำแล้วต้องอพยพผู้ต้องขัง
น้ำท่วมแล้ว น้ำเข้าเรือนจำแล้ว อพยพแล้ว
มาที่วัยหนุ่ม
ก็รอกันรอรับเย็นก็แล้วยังไม่มาก็ขึ้นขังกันแล้ว
อืม
ก็นอนแล้วไม่มาแล้วพอตกดึกก็ได้ยินเสียงรถบัส
อืม
เข้ามากลับลำข้างใน
ใน
ตรงแดนเจ็ด
ในเรือนจำเลย
ในเรือนจำเลย
เออ
ก็เอาแล้วมาแล้วพอเขาเคลียร์จำแนกแดนอะไรกันเสร็จก็เข้าแดนเจ็ดด้วย
ครับ
เข้ากระจายตามห้องทีนี้ห้องผมเนี่ย มีวัยรุ่นแล้วก็มีคนสูงอายุเข้าเข้าห้องผมประมาณหกเจ็ดคนแต่มีของฝากมาด้วย
อืม ของฝากไว้ด้วยนั้นคือ
โทรศัพท์
โทรศัพท์อ๋อกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
โทรศัพท์ครับโทรศัพท์กลับมาอีกแล้ว ใช่โทรศัพท์กลับมาอีกครั้ง
กับ ชุดน้ำท่วมที่ย้ายมาเนี่ยนะ
ชุดน้ำท่วมที่ย้ายมา
อื
มีโทรศัพท์มาด้วยและข่าวมาบอกว่ามีทุกแดนเลย
ม ครับ อืม
เพราะกระจายเข้าทุกแดน
ครับ
มาหลายคันรถบัสอยู่ก็เก็บก่อนเขาก็บอกว่าเขามีโทรศัพท์มานะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็ก็เก็บก่อน พอเช้ามาก็ ลงมาข้างล่างกันเขาก็ใช้โทรศัพท์ปกติเขามาสองเครื่อง
ครับ
เขาแบ่งให้ผมเครื่องหนึ่งเขาไว้ใช้งานเขาเครื่องหนึ่งของกินที่ว่าขายอยู่ข้างล่างเนี่ย
อืม
เขาเหมาหมดเลย
เหมาเลย
เหมาเลยเหมาเหมาแจกเลย
เออ
ผมก็งงโอ้โหพวกนี้มาจากไหนกันวะเนี่ย
อืม
รวยอะไรอะไรเงี้ย
ครับ
ก็ใช้ชีวิตอยู่งั้นนะน้ำท่วมก็ อะไรที่ว่าเคยมีกินอย่างเงี้ยเริ่มแล้วเริ่มร่อยหรอแล้ว
อืม
เริ่มเบิกเบิกปลากระป๋องได้เซี่ยงไฮ้แล้ว
อืม
เออ
เปิดปลากระป๋องในเซี่ยงไฮ้
ใช่เพราะมันไม่มีสินค้าแล้วเริ่มใช่
สินค้าหมดแล้ว
น้ำมันท่วม แล้วเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็ถ่ายรอบๆเรือนจำเนี่ยให้เราดู
ครับอืม
ว่าสถานการณ์มันเป็นยังไง
แล้วรถขนส่งอ่ะ ขนส่งเสบียงเนี่ยไม่สามารถที่จะเข้ามาถึงเรือนจำได้ถูกไหม
ใช่ ไม่ไม่สามารถแล้วใช่ใช้เรือแล้ว
อ่าก็คือว่าของที่จำเป็นจำเป็นเท่านั้นน่ะอย่างเช่นน้ำปงน้ำปลาอะไรเงี้ยอาจจะเอามาได้แต่พวกของพวกเนี้ย
ตอนนั้นใช้เรือ ใช่ ไม่แล้ว
อืมเพราะว่ามามาทางเรือแล้วไง
ลำบาก
อืมตอนนั้นหนักมากปีห้าสี่
หนักเขาก็ถ่ายให้ดู
ครับ
ว่าเราเรือนจำเราเป็นยังไงคือไม่จะได้ไม่จะสร้างความวุ่นวาย
อืม อืม
จะได้ไม่ต้องมีการจราจรหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อคือจะบอกให้รู้ว่าไอ้ที่ไอ้สิ่งที่มันขาดหายไปที่มันขาดแคลนเนี่ย
ใช่ ใช่
มาจากสาเหตุน้ำท่วมรอบนอก
แกงก็เริ่มมีแต่ผักหลังๆผักก็ไม่ค่อยมีมีน้ำ
อืมนี่ขนาดบางอยู่ข้างล่างนะผมอยู่บนซอยอะตอนนั้นอะคิดสภาพดิแล้วซอยแดนสองด้วยตอนนั้น
ใช่ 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 แต่ทีนี้ก็มีโทรศัพท์แล้วนี่
ครับ
ก็ต้องมีอย่างอื่นตามมา
อืม
ก็นำเข้ากันเหมือนเดิม
กลับมาเป็นภาพเก่าๆกลับมาแล้ว
ภาพเก่าๆกลับมา
ก็เริ่มสะพัดไปอีก
สะพัดเข้าอีก
อืมเรียกว่านำของเข้ามาใช่ไหมแล้วก็มามาขายในแดน
ใช่ ใช่
ก็ได้ตังค์
ใช่แล้วก็มีข้างนอกนิดหน่อย
ได้ตังค์เก็บ ทำข้างนอกด้วยโอ้
นิดหน่อย ก็ก็ได้กันมาไม่เท่าไหร่หรอกก็พอมีพอใช้ครับ
อืม
จนน้ำน้ำลุกน้ำเริ่มลดแล้ว
อ่าน้ำลด
น้ำลดแล้วข่าวออกมาว่าเดี๋ยวอยุธยาจะกลับแล้วนะอะไรเงี้ย
อืม
เราก็ไปติดต่อเลยขอเครื่องไว้นะอะไรเงี้ยเอาไว้ใช้อะไรเงี้ยเขาก็ให้นะ
อืม ให้ด้วย
ให้ด้วย ก่อนกลับเขาก็ให้ไว้
อืม
ครับก็เอาไว้ใช้กัน
ให้ทั้งหมดสองเครื่องเลยไหม
สองเครื่องเลย
สองเครื่องเลย
สองเครื่องเลยแดนอื่นนี่ทยอยเกมแล้วนะ
อืม
จนมาถึงแดนเราเขาก็รู้ว่าแดนเรามีนะ
อืม
เขาให้พวกเราไปมอบเขาก็ปรึกษากันเอาไงมอบเครื่องหนึ่ง ก็ทุบเลยทุบละเอียดเลย
อ่า
แล้วไปวางไว้ข้างกำแพง
อืม
แล้วเขาไปให้คนไปให้ผู้ช่วยเหลือไปบอกว่าโทรศัพท์อยู่ข้างกำแพง
อ่าเพราะว่ามันคงไม่มีใครหรอกเดินอยู่ดีเดินไปมอบก็เท่ากับเป็นเจ้าของเครื่องเลยถูกไหมก็เลยต้องทำแบบนี้
ใครก็ ไม่มีแน่นอน ใช่ ทำแบบนี้เลย
อ่า
ก็เขาก็ไปเอาก็จบเหลือเครื่องหนึ่งก็เอาไว้ใช้
อืม
น้ำรถพวกเขาก็กลับไป เขาไปกินเหล้ากันอยู่ร้านหนึ่งแล้วทีนี้ว่าผมมาทำงานอยู่แล้วก็กลับมาบ้านก็เลยโทรหาว่าอยู่ไหนเบนซ์ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะไปต่ออีกร้านหนึ่งให้ตามมาผมก็ขับรถตามไปที่ร้านที่ว่าเขา
อืม อืม ร้านที่เบนซ์โอรสนัดไว้
ใช่จังหวะรถผมไปจอดปุ๊บเนี่ยรถเบนซ์จอดอยู่แล้ว
อืม
ได้ยินเสียงปืนเลย
เออ
คือซึ่งผมไม่รู้เรื่องอะไรคือว่าเกิดเหตุการณ์อะไรเนี่ยผมไม่รู้เรื่องจะลงไปดูก็ไม่กล้าไม่รู้ใครยิงใคร
ครับ อ่า
สักพักหนึ่งก็เห็นเพื่อนขับรถออก
ครับ
ผมก็ขับรถออกตาม
อืม